แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม ตัวเน้น เก้าห้า กับ เจ็ดศูนย์ นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับ รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม แนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันศุกร์ที่ แปด ครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม วิ่งรูดเป็นเก้านะครับ สี่ตัว ศูนย์เจ็ดเก้าห้า ครับผมวิ่งรูดเก้านะครับผม สี่ตัว ศูนย์เจ็ดเก้าห้า ครับผม ต่อไปก็จะเป็น สามตัวครับผม สองตัวเด่นแล้วก็ สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา สี่ตัวครับผม ศูนย์เจ็ดเก้าห้า นะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น สามตัวครับ เราได้ สามตัวเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น สองตัวเด่นกับ สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเก้าครับผม สี่ตัว ศูนย์เจ็ดเก้าห้า นะครับผม จะตัด สามตัวได้ ศูนย์เจ็ดเก้า ครับผม กับเจ็ดเก้าห้านะครับศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าห้าครับผม เราก็จะเอาศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าห้ามาตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าศูนย์ครับผม เก้าห้าครับ สุดท้ายเลยเก้าเจ็ดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้เจ็ดศูนย์ครับผม กับเจ็ดห้าครับ ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเก้าครับผม วิ่งรูดเก้านะครับผมสี่ตัวศูนย์เจ็ดเก้าห้า สามตัวศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าห้าครับผม วิ่งรูดเก้าครับสี่ตัวศูนย์เจ็ดเก้าห้า สามตัวศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดเก้าห้าครับผม สองตัวเด่นครับเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าครับผม สองตัวเด่นนะครับเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าห้าครับผมเก้าห้ากับเจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าห้ากับเจ็ดศูนย์ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ